แม่ค้าเอาข้าวต้มที่หนึ่งจ้า
อ๋อจ้า ฮะ ตกใจอะไรคะ ท่านมัคคนายกสวัสดีค่ะ
หวัดดีมาติดต่อเรื่องอะไรอะ
พอดีว่าฉันจะมาขอที่ตรงนี้ไว้ขายของนะคะ
ฮะ จะมาขายของหน้าป่าช้านี่นะทำไมน้องไม่ไปหาทำเลดีๆขายแล้วน้อง
พอดีว่าฉันอะเอาเงินไปลงทุนซื้อของมาขายหมดแล้วอะค่ะก็เลยไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าที่
แล้วมาขายแบบเนี้ยจะได้เหรอ
ฉันคิดว่าน่าจะขายได้นะคะ เพราะฉันอะทำข้าวต้มอร่อย อีกอย่างหนึ่งอะสมัยเนี้ยโลกโซเชียลมันไปไวค่ะ ถ้าฉันทำของอร่อยอะอยู่ที่ไหนคนน่าจะตามไปนะคะ
งั้นก็ตามใจแล้วกัน จะขายตรงไหนก็เลือกเอา
ขอบคุณมากเลยค่ะท่านมัคคนายก
แล้วจะมาเริ่มขายเมื่อไหร่อ่ะ
น่าจะพรุ่งนี้เลยค่ะ
อ๋อ โอเค
สวัสดีค่ะ อุ๊ยลูกค้าลูกค้ากินข้าวต้มไหมจ๊ะเนี่ยเป็นสูตรเด็ดของที่บ้านเลยนะ
นี่คุณคิดอะไรอยู่อ่ะทำไมถึงมาขายของแถวป่าช้าแบบนี้คุณ มันจะไปได้ขายได้ไงอ่ะ
คือว่าฉันน่ะเอาเงินมาลงทุนกับของขายหมดแล้วอะค่ะก็เลยไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าที่แต่ว่าที่นี่เขาให้ฉันขายฟรีเลยนะคะ
คุณถ้าคุณรู้ว่าทำเลคุณไม่ดีอ่ะทำไมคุณไม่ไปจ้างเดลิเวอรี่มาล่ะมาขายหน้าร้านแบบเนี้ยใครจะกล้าซื้อป่าช้าเลยนะคุณ
แต่ว่าฉันไม่รู้จะไปขายที่ไหนนี่คะคุณเพราะไปที่ไหนมันก็ต้องจ่ายค่าเช่าหมดเลยอะ
คุณไม่ศึกษาแผนการตลาดก่อนเหรอ เปิด Google น่ะ แล้วก็ search ไปว่าแผนการตลาดอะค่ะคุณ 4P รู้จักไหม
4P อะไรเหรอจ๊ะ
โอ้ย จะขายของก็ไม่ศึกษาอีก 4P ก็คือ Price Place Product Promotion ไงคุณ ก็อย่างเช่นแบบการเลือกทำเลที่ตั้ง การตั้งราคา ผลิตตัวสินค้า แล้วก็การจัดโปรโมชั่นเนี่ย แต่ดูจากทำเลที่ตั้งคุณแล้วไม่น่าจะได้สัก P เลยนะคุณ
ก็ฉันไม่ได้ศึกษาอะไรเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องศึกษากันยังไงนะจ๊ะ
อยู่นานๆแล้วรู้สึกวังเวงขนลุกอ่ะ โอ้ยขนลุก
เดี๋ยวก่อนสิคุณไม่กินข้าวต้มร้านฉันหน่อยเหรอ ร้านฉันอร่อยนะ ข้าวต้มไหมจ๊ะ อร่อยอร่อยนะจ๊ะ
แม่ค้าเอาข้าวต้มที่หนึ่งจ้า
อ๋อจ้า ฮะ ตกใจอะไรคะ ตกใจอะไรจ้า
นี่แต่งเต็มถึงขนาดนี้แล้วเหรอ
ก็ที่ลูกค้าเคยแนะนำนั่นแหละจ้ะฉันก็เลยลองเอาอะไรนะ 4P อะไรนั่นน่ะมาลองปรับกับร้านดูนะ
โอ้นี่ศึกษามาดีเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยงั้นฉันเอาข้าวต้มหมูเด้งไข่ลวกที่หนึ่งค่ะ
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวรีบทำให้เลยเนาะกินนี่หรือว่ากลับบ้านดีจ๊ะ
อ๋อเอาที่นี่ดีกว่าค่ะไม่เอากลับบ้านกลัว แม่ค้าเป็นไรอ่ะจะบอกนะว่าผีเข้าเหรอ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยคุณไปตามหมอผีหน่อยคนนี้ผีเข้า
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ฉันหายใจไม่ค่อยออกนะจ๊ะหายใจไม่ทันนะ
โอ้ยคุณอย่าดมสิอย่าดมรออะไร
เดี๋ยวผมมีครับอ่ะครับยาดม
เอ้ย โอเคค่ะ ดีขึ้นแล้วค่ะ
นี่นอนดึกใช่ไหมเนี่ยแม่ค้า
ก็นิดนึงแล้วค่ะก็ช่วงเนี้ยหลับเที่ยงคืนบางทีก็ตื่นมาตีสามตีสี่เตรียมของอะจ้ะ
ฮะหลับเที่ยงคืนตื่นตีสามตีสี่นี่คุณหลับดึกตื่นเช้าแบบเนี้ยระวังนะครับมันจะไม่ดีต่อสุขภาพทำให้ร่างกายทรุดโทรมเร็วแล้วอีกอย่างแก่เร็วด้วยนะครับ
ได้ค่ะยังไงฉันจะพยายามดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้นะคะ
ค่ะก็อย่าหักโหมล่ะรู้ว่าช่วงนี้ขายดี
แล้วลูกค้าคนนี้จะเอาอะไรดีจ๊ะ
เออวันนี้เดี๋ยวผมขอข้าวต้มกุ้งนะครับ
ข้าวต้มกุ้งเนาะข้างในไหมจ๊ะวันเนี้ยนิ่ม
ด้วยก็ได้ครับเอาแบบเยอะๆเลยนะครับ
ได้เลย ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวรีบทำให้เลยนะจ๊ะ
ได้เลยครับ
โอเค คุณช่วยสะกิดบอกแม่ค้าหน่อยสิว่าเวลาทารองพื้นน่ะให้ทาคอด้วยค่ะ
ฮะ
เออใช่
โทษทีจ้ะพอดีว่าไฟที่บ้านนะมันออกจะแบบเหลืองๆนวลๆส้มๆหน่อยก็เลยแต่งออกมาจะได้ประมาณนี้
เพราะว่าหน้าลอย
เออเมื่อวานแม่ค้าแต่งเป็นแม่นาคไม่ใช่เหรอครับ วันนี้เปลี่ยนเป็นอินเตอร์เลยนะเล่นเป็นผีญี่ปุ่นเลยนะ
นี่พี่จูออนจ้า
<laughs>
ฉันขอถ่ายรูปหน่อยสิ
อ๋อได้เลยจ้ะ
คุณมองกล้องนะคะยิ้มค่ะอุ้ยน่ากลัว1 2 3โอเค ค่ะ
เดี๋ยวรีบทำให้เลยนะจ๊ะ
ค่ะ
นี่จ้ะ30 บาท
ค่ะ
เดี๋ยวลองเงินทอนหน่อย นี่จ้ะเงินทอน ยังไงคราวหลังอ่ะไม่สะดวกมาที่นี่ก็โทรมาได้นะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรีบทำให้นะจ๊ะ
ครับ
หมดแล้ว อ้าว ท่านมัคคนายก สวัสดีจ้า
หวัดดีหวัดดี พักนี้ผมเห็นขายดีนะ
ก็นิดหน่อยละจ้า
และอีกอย่างที่แต่งตัวเป็นผีหลายๆแบบอะ ผมชอบนะแปลกดี
ขอบคุณจ้า
งั้นผมขอข้าวต้มหนึ่งถ้วยไส้เยอะๆนะ
ต้องขอโทษด้วยนะ วันนี้ของหมดแล้วจ้าท่านมัคคนายก เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ค่อยมากินได้ไหมจ๊ะ
ได้ได้พรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาใหม่แล้วกัน แล้วพรุ่งนี้จะแต่งตัวเป็นผีอะไรอะ
ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวให้ท่านมัคคนายกอะเดาเอาแล้วกัน
อืมได้ได้พรุ่งนี้เดี๋ยวผมมายังไงก็ขอให้ขายดิบขายดีแล้วกันนะ
จ้า จ้า ขอบคุณนะจ๊ะท่านมัคคนายก
อืม